โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเว็บ GOLIKE อีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิป วิธีการทำงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ งานที่ผมทำนะครับ ก็ เงินก็ได้เข้าแล้วนะครับผม ทำงานสำเร็จนั่นเองนะครับ มาตรวจสอบได้ที่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะ กำลังตรวจสอบ มาขึ้นตรงนี้แทนนะครับ สำเร็จนะครับผม อ่า ยี่สิบห้างานนะครับผม ยี่สิบห้างานก็ สำเร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดเงินของผมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้า บาทนะครับผม หนึ่งพันห้า บาทนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ เข้ามารับชมเว็บนี้นะครับผมนะ เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ เว็บนี้นะครับก็เกี่ยวกับ การทำงานในออนไลน์นะครับ ก็คือ การไลค์โพสต์หรือว่า แฟนเพจต่างๆนะครับผมให้ทางเว็บเขานะครับ เพราะว่าทางเว็บเขาก็จะมีลิงก์ เพื่อให้เรานะครับกดเข้าไป ไลค์ในโพสต์ต่างๆนั่นเองนะครับผมนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถ ย้อนกลับไปรับชมคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาถอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่า โอเค กดการถอนได้เลยนะครับผม กดการถอนได้เลยนะฮะ มา โอเคครับผม ใส่จำนวนเงินที่ต้องการนะครับผม อ่า ตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่านะครับ อ่า แนะนำให้ทุกคนอ่านก่อนนะครับผมนะ ตรงนี้ นะครับผม ว่าการถอนนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ถอนได้กี่ครั้งต่อวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้อ แล้วเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ จะหักค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อุ้ย เนี่ยผมมี หนึ่งพัน นะครับ ผมก็จะได้ เจ็ดร้อย บาทนะครับผม โอ้โห ถือว่าแพงนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ก็คือ สามร้อย บาทนะครับผม โอเค ผมก็จะได้ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เงินเข้าบัญชี ประมาณนี้นะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม ผมก็จะ ถอนเลยแล้วกันนะครับผม จำนวน หนึ่งพันห้า บาทนะครับผม หนึ่งพันห้า บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเอา ห้า บาทเก็บไว้แล้วกันนะฮะ หนึ่งพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ รหัสการถอนก่อนนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ใส่รหัสการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกดยืนยันการถอนเลยนะครับ ไปครับ โอเค เขาก็จะบอกว่าการถอนเงินเสร็จสิ้นนะครับผมนะ ก็ นี่ครับ เงินก็จะหายไปแล้วนะ จากหน้านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวถ้าเงินเข้านะครับ ผมก็จะมาแจ้งนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ในการ ดำเนินการของเว็บนี้นะครับผม เวลามันอาจจะไม่ตรงกันทุกรอบนะครับ ก็ต้องรอเขานะครับผม เพราะว่ามีคนใช้งานเยอะนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาถอนเงินให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ